คลิปนี้มาต่อกันที่งานออสการ์ปาร์ตี้ค่ะทุกคน โอ้เต้าลิสเสิร์ฟอีกแล้วแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ Vanity Fair เนี่ยเขาขึ้นป้ายน้องลิซ่าใหญ่มากเลยเลยล่าสุดค่ะลูกสาวปรากฏตัวด้วยลุคนี้นะคะสำหรับปาร์ตี้ค่ะ oh my god น้องลิซ่าคือสวยมากด้านหลังก็จะเป็นป้าย Vanity Fair นะคะ ใหญ่มากอู้วันนี้คนดังเข้าไปเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอดได้เห็นก็คือพี่แพทริกชวาชเนเกอร์นะนักแสดง The White Lotus มาหลายคนเลยค่ะ เพื่อนโรซาเลียก็มางานปาร์ตี้ด้วยนะแม่ โอ้โหน้องลิซ่าของเราเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้ค่ะบริเวณที่แขนตรงคอนะคะ จะเป็นคอเต่าขึ้นไปเลยนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงอกก็จะเป็นแบบ crosses อืมแล้วก็มี detail เล่นแบบเหมือนกับเป็นเปลือกหอยอะทุกคนบริเวณเอวของน้องลิซ่านั่นเองนะ so จึ้งมากค่ะ sis เรียกได้ว่ากี่ลุคนะคะ ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังจะสีดำก็เลิศสุดๆเลย ลูกสาวก็คือยืน pose ปังๆนะคะ อยู่ที่หน้า backdrop จะกี่กล้องก็มาเลยค่ะ สง่างามนางพญาเวอร์เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนลุค glam มากสวยมากไม่ตายพรมแดงสักงานเลยค่ะ แล้วก็ทำการบ้านมาดีมาก ซึ่งแบรนด์ที่น้องลิซ่าใส่มาวันนี้ค่ะ ก็คือจากมิโซฮีนั่นเองนะคะ ที่ทำชุด custom ให้กับน้องลิซ่าสำหรับงานรอบปฐมทัศน์ที่ แอล เอ จ้า แบรนด์เดิมนะคะไว้ใจได้เลยเรื่องความจึ้ง ซึ่งอันนี้เป็นมิโซฮี Spring สองพันยี่สิบห้า นะคะ กูตูเลยนะเพื่อนๆนะ รางวัลประมาณนี้นะคะ กลางคืนก็จะประมาณนี้ค่ะ อยู่หน้า backdrop นะคะ ก็เป็นสาวเจมบอนนะ พอไปงานปาร์ตี้นะคะ ก็อ้อ สวยมากๆค่ะ ไรที่ติแอดว่ามันเป็นสีสันมากๆเลยค่ะ ทุกคนเวลาที่น้องลิซ่าของเรานะคะ มีการออกงาน เพราะว่าได้เห็นถึงความตั้งใจการเตรียมตัวอย่างที่น้องสัมภาษณ์นะคะ เวลามีงานอะไรนี่น้องจะเตรียมตัวมากๆ แล้วก็ชุดที่เปิดเผยออกมาเวลามาใส่บนตัวน้องลิซ่ามันจึ้งแฮงค่ะ ล่าสุดลูกสาวเข้าร่วมงาน VanityFair Oscar Party นะคะ ซึ่งวันนี้ดูเหมือนว่าหนทางยังอีกยาวไกล พี่ไก่ต๊อกน้องโมก็มานะคะ วันนี้ฝากดูด้วยนะจ๊ะแม่ๆซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ขึ้นนิตยสาร Vanity Fair นะคะแม่ๆแฟนคลับก็ถามว่าน้องลิซ่าต้องเข้าร่วมแล้วไหมอ่ะปาร์ตี้นะคะ ก็ต้องเข้าร่วมนะคะ เพราะว่ามีรูปภาพน้องลิซ่าคือหราเลยจ้า เป็นอีกหนึ่งลุคนะคะ ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรเพิ่มเติมนะแอดจะเก็บมาเมาส์มอยเช่นเดิมค่ะ รอบนี้นะคะ คนที่แต่งหน้าให้กับน้องลิซ่าก็คือช่างแมงนะคะเนี่ยช่างทำผมจางฮเยยอน และช่างเล็บของเรานะคะ ก็คือพี่ที่ทำเล็บให้กับคุณแม่แชปเปิลมาโรนนะ แต่ว่ารอบนี้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าน้องลิซ่าเหมือนเล็บสั้นขึ้นนะ นั่นก็คือก่อนหน้านี้เขามีการหวีดๆกันนะคะ เพราะว่าเล็บตอนที่น้องลิซ่าอยู่หน้า backdrop ก็แบบนึง เล็บตอนที่น้องลิซ่าขึ้นทำการแสดงก็แบบนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นเล็บสั้นดังนั้นจึงมองว่าเป็นเล็บปลอมนั่นเองค่ะ สวยมากเสิร์ฟไม่พักเลยค่ะเต้าลิส เดี๋ยวถ้ามีคลิปเพิ่มเติมนะคะ จะนำมาเม้ามอยค่ะ
How do you stay calm?
Yes, I'm the Iceman.
I mean, how do you stay calm before all these intense, like S N L monologue?
It's, you know, I have this energy. Yeah, it's, uh, you know, you prepare.
Yeah.
That's all you do.
You study.
He goes, maybe,
If I get out of the
You stay
he goes,
preparation, then we're gonna be in big trouble.
you stay in school and you study hard.
he goes, maybe work hard for
You stay in school, sir.
Yeah.
once.
Woke up feeling like, like I think I just might, might. Woke up feeling.
Like, like.